ซูซูกิจัดแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกร กับ Suzuki Platinum Deal ดีลสุดคุ้ม ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลย 90 วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษผ่อนสบายก็ได้ครับ สอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับแฟนๆปีศาจแดงแล้วก็แฟนฟุตบอลทุกคนครับอยู่ในแมนยูสู้ตายจัดให้วันนี้ แมนยูเต็ดบุกไปชนะฟอเรสต์ได้ 1-0 ในศึก FA คัพรอบ 16 ทีมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับไปเจอกับลิเวอร์พูลเป็นการจับฉลากโดยเดวิดซีแมนครับซึ่งเกิดขึ้นก่อนเกมที่จะเตะกันเมื่อคืนแล้วก็รู้ผลในช่วงเช้าที่ผ่านมาว่ายูไนเต็ดต้องเจอกับลิเวอร์พูลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกลางเดือนมีนาคมนะครับยังมีเวลาเตรียมตัวอีกประมาณครึ่งเดือนก็หวังว่าทีมจะผลงานค่อยๆดีขึ้นแล้วก็สู้กับลิเวอร์พูลได้สนุกใน FA คัพนะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้จะนำเสนอหลังเกมที่ยูไนเต็ดบุกไปชนะฟอเรสต์มีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจครับขอเชิญชวนแฟนๆปีศาจแดงที่รักและศรัทธาในสิ่งเดียวกันนั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของพวกเราครับมาร่วมเชียร์ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ยูไนเต็ดปะทะซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ 3 มีนาคมครับที่ร้านมาลดีฟเหม่งจ่ายงานเริ่ม 2 ทุ่มนะครับเกมเตะ 4 ทุ่มครึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยชีวะเดอะเบรนแล้วก็ mainstand ครับอยากเจอทุกท่านจริงๆใครสะดวกไปเจอกันก็สแกน QR Code ในรูปภาพได้เลยครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนใครจะมาเป็นแก๊งหรือมาเดี่ยวก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับหวังว่าจะได้เชียร์ฟุตบอลที่เข้มข้นกับทีมที่คุณรักเพียงหนึ่งเดียวเหมือนผมครับไม่ว่าผลงานจะเป็นอย่างไรจบลงแบบไหน ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกท่านในงานนี้ครับการที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เจ็บก่อนเกมนะครับแล้วก็ลงเล่นไม่ได้ในเกมเมื่อคืนก็เป็นการเปลี่ยนแผนเกมรับอีกครั้งหนึ่งของเทนฮากน่าจะร่วม 15-20 ครั้งแล้วที่มีการเปลี่ยน back four ในฤดูกาลนี้และแทบจะไม่เล่นด้วยกันเลยนะครับก็เมื่อวานใช้โอนาเฝ้าเสาหลังมีดาโล วาราลินเดเลิฟด้านซ้ายเนี่ยเป็นอัมราบัตมายืนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับตรงกลางคาเซมิโลสกอตต์แมคโทมิเน่แล้วก็บูโน่แฟร์เดสด้านบนยังเป็น กานาโชกับแรชฟอร์ดโดยที่ปีกขวาเปลี่ยนมาใช้อันโตนี่บ้าง ลูกเกมครึ่งแรกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะจังหวะรับส่งต่อบอลแล้วก็เสียบอลกลางทางค่อนข้างเยอะครับทำให้ฟอเรสต์มีจังหวะโต้กลับมาเร็วขึ้น ในพื้นที่ของโซเฟีย อัมราบัตซึ่งเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นนะครับแต่ก็มีจุดที่ได้เห็นการลุ้นทำประตูสวยๆของยูไนเต็ดเหมือนกันโดยเฉพาะ ลูก set play ต้นเกมเตะมุมเล่นสั้นมาให้ อันโตนี่ได้ง้างยิงชนคานลูกนั้นน่าเสียดายมากถ้านำไปก่อนตั้งแต่ต้นเกมน่าจะทำให้เกมนี้เล่นง่ายกว่าเดิมครับแต่พอเวลาผ่านไปยัง 0-0 อยู่เนี่ยฟอเรสต์ก็มีโอกาส ผมมองว่าครึ่งแรกที่ยูไนเต็ดเจอปัญหาในจังหวะแทง ทะลุมาด้าน กว้างแล้วให้อโวนิยี่ของฟอเรสต์หรือแม้กระทั่งอีลังกาแล้วก็โอริกี้ทะลุเข้ามาเป็นเพราะว่า วิธีการเล่นของยูไนเต็ดไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่โดยเฉพาะการยืนพื้นที่ตรงกลางครับคาเซมิโร่ต้องยืนตัวต่ำคนเดียวบวกกับสกอตต์แม็กโทมิเน่กับบูโน่แฟร์นันเดสเนี่ยไม่ได้ drop ต่ำลงมาช่วยมากนักเขามักจะเติมสูงขึ้นไปอีกทั้งบูโน่และตัวรุกด้านบนทั้งแรชฟอร์ด กานาโชและตัวนี้ต่างเสียบอลค่อนข้างเยอะจุดนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ครับที่เทนฮากต้องรีบแก้ไขแต่ว่า พอไม่เสียประตูแล้วยูไนเต็ดค่อยๆปรับแก้มาเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้นในครึ่งหลังซึ่งครึ่งแรกนอกจากพื้นที่ตรงกลางสนามที่เป็นช่องโหว่แล้วผู้เล่นด้านบนก็ไม่ได้มีการ combo เล่นร่วมกันเท่าไหร่ครับไม่ได้มีจังหวะประสานงานที่สวยงามนักนอกจากจังหวะพื้นที่ด้านขวาของดาโลที่ได้เปิดเข้าไปให้สกอตต์แม็กโทมิเน่ได้หม่งลุ้นประตูนะครับเป็นอาวุธเด็ดของสกอตในเกมนี้เลยแต่ว่าน่าเสียดายที่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ซึ่งวันนี้สกอตมีฟอร์มที่ถือว่าใช้ได้นะครับ ผ่านเลยโดยเฉพาะจังหวะพักบอลเก็บบอลแล้วก็หาพื้นที่ตรงกลางรวมทั้งขึ้นไป support ฝั่งแอนโทนีแล้วก็แรชฟอร์ดด้วย ครึ่งแรกต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าคนที่เล่นดีในเกมรับก็คืออังเดรโอนาน่าแล้วก็วิกตอร์ลินเดเลิฟที่ช่วยไว้ได้เยอะเช่นเดียวกับราเฟลวาลาและก็ดาโลป้องกันจังหวะสำคัญไว้ได้หลายครั้งผมว่าวันนี้เลิฟค่อนข้าง top form เลยนะครับบล็อกลูกยิงสกัดจังหวะสำคัญอ่านจังหวะในการดวลกับอโวนิยี่ แล้วก็ใครจำกันได้เนี่ยลินเดเลิฟเคยฟอร์มโอเคหรือว่าดีประมาณนี้ในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วที่ตัวหลักอะเขาคนเจ็บหมด แต่พอฤดูกาลนี้ มีช่วงหนึ่งที่เขาหลุดไปสำรองไปเพราะว่าทั้งแม็กควายกลับมาลิสโตกลับมาแล้วก็วารานเริ่มกลับมาเขาก็เป็นตัวเลือกที่4ซึ่งน่าเห็นใจเหมือนกันกับการได้ลงสนามน้อยและก็การจับจังหวะกับเพื่อนแต่วันนี้ดูมีสมาธิช่วยเกมรับได้เยอะครับแล้วก็ป้องกันจังหวะสำคัญทำให้ยูไนเต็ดไม่เสียประตูในครึ่งแรก ต้องขออภัยแฟนคลับบูโน่นิดนึงแล้วกันสำหรับการที่ต้องวิจารณ์ตรงไปตรงมาผมว่าบูโน่ดู drop ลงไปในครึ่งแรกจริงๆโดยเฉพาะจังหวะให้บอลยากๆที่ จ่ายเฟือกไปหลายครั้งครับให้เพื่อนเล่นยากไม่ตรงเพื่อนบ้างหรือว่าไม่ละเอียดในการให้บอลบวกกับงูหงิดหัวร้อนที่ผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวล์ทำให้เขาไม่มีสมาธิเท่าไหร่แต่ว่าก็ค่อยประคองผ่านมาได้ในครึ่งหลังและดีขึ้นมานิดหนึ่ง อีกคนที่น่าเป็นห่วง ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ก็คือโซเฟียอัมราบัตครับ โดยเฉพาะจังหวะเข้าบอลค่อนข้างห่าง และค่อนข้างช้าอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่เทนฮากก็พยายามไปปรับแก้ในครึ่งหลังมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ พื้นที่อัมราบัตถ้า เล่นประมาณนี้โดยเฉพาะแบ็กซ้าย และโดนแทงทะลุเนี่ยบวกกับไม่ชิงบอลแรกผมว่าจะเป็นจุดที่เป็นจุดอ่อนของยูไนเต็ดในเกมหลังจากนี้เลย ก็ลุคชอกับมาเลเซียคงยังไม่กลับมาในช่วงนี้ครับ ก็อยู่ที่เทนฮากจะเลือกไปที่แบบไหนอาราบัตเล่นต่อไหมหรือจะเป็นลินเดเลิฟหรือจะเป็นดาโลขยับไปยืนแล้วเปลี่ยนเอาคามาร่ามายืนแบ็คขวา ส่วนเกมด้านบนกานาโชกับอันโตนี่และก็แรชฟอร์ดยังไม่ได้มีการเล่นร่วมกันอย่างที่เราอยากให้เป็นนะครับ มีแค่จังหวะทะลุขึ้นไปแล้วก็ติดบล็อกยิงติด กองหลังโดนผู้รักษาประตูเซฟ ซึ่ง เทนฮากให้โอกาสอันโตนี่เป็นตัวจริงเกมนี้แล้ว นัดล่าสุดก่อนหน้านี้ให้ฟอร์ซันลงเจอฟูลแลมต้องรอดูว่าเกมหน้าเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่าโดยเฉพาะตำแหน่งปีกขวา เพราะว่า อามัดได้ลงมาในครึ่งหลัง แต่ก็ยังโชว์ฟอร์มอะไรไม่ได้มากครับเทนฮากค่อยปรับแก้ครึ่งหลังมาทีเล็กทีละน้อยครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะบอกกับนักเตะว่าให้ใจเย็นลงหน่อย จ่ายบอลให้แน่นอนขึ้น และเสียบอลกลางทาง ค่อยๆหาจังหวะเข้าทำแบบที่ตัวเองถนัด เพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยถ้าใครดูตลอดทั้ง 90 นาทีจะมีจังหวะที่ยูไนเต็ด เซตเกมจากแนวหลังก็ค่อยแกะ pressing อย่างใจเย็นขึ้นมาได้ 2-3 จังหวะ แล้วก็ได้โอกาสจบสกอร์นะครับ จังหวะยิงของแอนโทนีแล้วก็คาเซมิโร่ที่ยิงไกล ลูกนั้นบ่งบอกว่าแนวทางเทนฮากพยายามจะ ทำให้เกมเนี่ย control อยู่ที่ตัวเองคือกดเข้าใส่ฟอเรสแล้วเล่นในเกมที่ตัวเองถนัดได้ แล้วควบคุมเกมอย่างอยู่หมัด ซึ่งครึ่งหลังฟอเรสมีโอกาสน้อยลง ผมว่าจุดที่เขาแก้ปัญหาของอัมราบัตก็คือการให้อัมราบัตยืนเข้าในมากขึ้นครับเป็น inverted full back เพิ่มผู้เล่นตรงกลาง คาเซมิโร่อยู่ตรงกลางอยู่แล้วช่วยพื้นที่เกมรับ แล้วก็มีบูโน่กับสกอตที่ผลัดกันลงมาช่วยตรงกลางอีกคนหนึ่งทำให้การแทงทะลุของฟอเรสที่ขึ้นไปให้ตัวรุกด้านบนเนี่ยเริ่มได้จบสกอร์น้อยลง เพราะว่ายูไนเต็ดเสียการครองบอลยากขึ้น แล้วก็ฟอเรสไม่ได้เล่นพื้นที่ด้านกว้างได้ง่ายเหมือนครึ่งแรกแล้ว เพราะว่าแบ็คและปีกสองฝั่งช่วยกัน support บวกกับเซนเตอร์ที่ทำงานได้ดีในเกมนี้ วันนี้ยูไนเต็ดซื้อเกมรับด้วยนะครับ เพราะว่าอังเดรโอนาเซฟไปหลายครั้งมากๆ ช่วยทีมมาได้เยอะต้องให้เครดิตเขาด้วยในจังหวะเซฟสำคัญสำคัญ ซึ่งฟอเรสเนี่ยลองยิงไกลอยู่หลายช็อตเพื่อทดสอบโอนาน่าแต่เขาไม่พลาดเลย แล้วก็ป้องกันไปได้หมด โดยเฉพาะการยืนตำแหน่งที่ดี เป็นจุดที่ทำให้วันนี้clean sheet ได้ นั่นคือภาพรวมของการปรับแก้มาแล้วค่อยๆดีขึ้นในครึ่งหลังโดยเฉพาะแดนกลางกับแดนหลังนะครับ อีกอย่างที่ถ้าใครสังเกตดูเทนฮากพยายามปรับเกมรับ อยู่ตลอดโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกม มีช่วงหนึ่งที่นูโน่เอสปิโตซันโตส่งคาร์ลอสโรดอยลงมาแทนดีวอกโอริกี้ครับขยับ เอลังกาไปยืนขวา แล้วขยับ ฮัสซอนดอนไปยืนซ้ายเป็นการสลับตำแหน่งกันเทนฮากก็ปรับตามเอาอัมราบัตมายืนขวาแทนดาโลไปยืนซ้ายที่เคยตามประกบอีลังกาอยู่เพื่อโดนความเร็วและก็สลับเซนเตอร์กันครับตอนแรกเนี่ยวารานอยู่เซนเตอร์ตัวซ้ายเลเลิฟอยู่เซนเตอร์ตัวขวาก็เอาเลเลิฟไปอยู่ตัวซ้ายและวารานอยู่ตัวขวาเพื่อ ให้ balance ในการตามประกบและการคุมพื้นที่เนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่จุดนี้ก็เป็นจุดที่ถือว่าทำได้ดีนะครับป้องกันเกมรับได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในช่วงท้ายที่แมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่ฟอเรสต์อยู่เป็นส่วนใหญ่ แต่จุดที่ยังไม่ดีเท่าไหร่และก็ต้องปรับแก้กันเยอะเลยก็คือผู้เล่นเกมรุกครับ อันโทนี่เนี่ยลองยิงเองไปหลายครั้งแล้วยังไม่ได้ประตูก็น่าเสียดายเหมือนกันแล้วก็จังหวะทะลุถึงเส้นหลังบวกกับครอสบอลยังไม่มีให้เห็นเท่าไหร่นักวันนี้ฟอร์มยังไม่ได้อยู่ในจุดที่น่าพอใจอย่างที่ทุกคนอยากให้เป็นเพราะว่าเพิ่งได้โอกาสกลับมาเป็นตัวจริงนะครับการนาโชก็ ลากตะลุยหรือว่าสร้างโอกาสในจังหวะพื้นที่ด้านซ้ายได้อยู่เป็นพักๆแต่ส่วนใหญ่จะตกไม้ตายจังหวะยิงติดบล็อกหรือว่าพื้นที่สุดท้ายยังไม่ดีโดยเฉพาะจังหวะการจบสกอร์ที่ยังไม่เป็นประตูแล้วก็ถ้าสังเกตดูช่วงหลังแต่ การาโชยิง2ประตูในเกมเวสต์แฮมเนี่ยเขาโดนปิด mark 2คนตลอดเพราะว่าคู่แข่งรู้ว่าเขาอันตรายทำให้เขาเล่นยากขึ้นก็ต้องดูว่าเทนฮากจะแก้จุดนี้อย่างไรแล้วก็เกมเจอแมนซี่แล้วต่อไปเป็นโจทย์ที่ต้องผ่านไปให้ได้ครับ ด้านมาคาสแรชฟอร์ด ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ทุกคนอยากให้เป็นครับแล้วก็ดูต่ำกว่ามาตรฐานด้วยโดยเฉพาะจังหวะเก็บบอลพักบอลแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมคือแรชชี่ได้แต่แปะบอลไปมาในบางครั้งในบอลง่ายๆแต่บอลยากๆที่เขาต้องพักบอลพิงบอลเนี่ยแทบจะเก็บไม่ได้เลยครับโดนความใหญ่ของกองหลังฟอเรสต์เนี่ยเก็บได้หมดแล้วก็ตันเอาบอลคืนไปบวกกับมีอาการบาดเจ็บที่โดนอัดไปในช่วงครึ่งหลังด้วยนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันว่าเทนฮากจะลองให้สกอตต์ แม็กโทมิเนไปเล่นเป็นกองหน้าพิเศษดูหรือเปล่าแล้วก็อาจจะขยับแรชฟอร์ดมาอยู่ซ้ายเหมือนเดิมแล้วก็ให้การ์นาโชกลับไปขวาก็เป็นไปได้อยู่ที่ว่าจะเลือกมองในการแก้ด้านบนไหมเพราะว่าถ้าแรชฟอร์ดยังไม่สามารถเก็บบอลในกรอบเขตโทษได้หรือว่าพักบอลพิงบอลได้เนี่ยโอกาสที่ปีกด้านข้างและตัวตรงกลางเติมขึ้นไปสร้างโอกาสสวยๆได้เนี่ยมีน้อยลงครับก็มีเวลาอีก3วันในการวางแผนที่ไปเจอแมนซี่แล้วผมหวังว่า แมนยูไนเต็ดจะดีขึ้นโดยเฉพาะในแง่ของพื้นที่ด้านบนการจบสกอร์ ความเฉียบคมในการเล่น สวัสดสุดท้ายความละเอียดในการให้บอลซึ่งวันนี้ประตูชัย เป็นจุดที่แลกมาด้วย ลูก set play ครับแล้วก็อย่างที่บอกไปคือเริ่มมีให้เห็นในจังหวะเล่นลูกสูตรต่างๆบรูโน่ แฟร์นันเดสโยนไปเสาแรกบอลไม่ได้สูงมากนักคาเซมิโร่ก้มไปหม่งแล้วก็ผ่านแมตต์เทอร์เนอร์ที่เซฟดีมาทั้งเกมเป็นประตูชัยนาที 89 คาเซมิโร่อาจจะโดนแผลเก่าที่เจ็บเล็กน้อยด้วยแล้วก็มีเลือดออกประตูชัยเกมนี้แลกมาด้วยเลือดและก็บาดแผลของคาเซมิโร่ครับแล้วมันก็ ดีพอที่ทำให้ยูไนเต็ดผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ไปเจอกับลิเวอร์พูลใน FA คัพ รอบ 8 ทีมสุดท้ายไม่รู้ว่าหลังจากนี้ทั้งเจอแมนซี่เจอเอเวอร์ตันแล้วก็ต่อด้วยลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานจะเป็นอย่างไรแต่ผมเชื่อว่ายังมีเด็กผีแล้วก็แฟนแมนยูไนเต็ดอีกหลายคนที่ศรัทธาในทีมนี้ครับ อยู่เคียงข้างทีมทุกช่วงเวลาทั้งยากลำบากและประสบความสำเร็จก็หวังว่า แมนยูไนเต็ดจะเดินหน้าต่อไปในฤดูกาลที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก่อนจะไปเริ่มซีซั่นใหม่ ในยุคของเซอร์จิมเรดคลิฟ แล้วก็บอร์ดบริหารชุดใหม่นะครับหวังว่าทีมจะทำได้ดีขึ้นและทำให้แฟนแมนยูไนเต็ดกลับมามีความสุขอีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ